สามตัวดิ
กี่งวดติดครับ
ถ้ามันถ้ามันเข้าปุ๊บมันจะสามตัวสามงวดติดกันเลย
สามงวดติดกันเลย
เออตอนนี้จะมันจะหลุดละ
อ่านี่เคยบอกใครหรือยังตา
ไม่เคยบอกอาตาซื้อโดนไปหลายหลายทีแล้วด้วย
โอ้สามตัวเหรอครับ
เออ แล้วก็จะเอาสองตัวให้เอาให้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 ร่นดำหน้าวันลงมา
ครับผม คำเตือนช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด ทางบ้านทุกท่านนะครับ ผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องปอพารวยปออีไตนะครับผมครับวันนี้เราจะมาตามแนวทางของช่างซ่อมรถ หรือว่าพ่อสิทธิ์ตาสิทธิ์นะครับ ตาสิทธิ์บอกว่า ที่มาสูตรเนี่ยยังไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนนะฮะสามตัวสามงวดนะครับ ที่เข้ามาแต่ก็มีหลุดบ้างนะครับ เอฟ ซี ครับ แล้วก็ถูกเป็นประจำนะครับผมวันนี้คุยไปคุยกันมาวันนี้ให้ตามา เปลี่ยน ล้างลูกปืนอัดจระบีให้นะครับผมคุยกันไปคุยกันมาปรากฏว่า มีเลขสูตรเนี่ยอืมเอาทางช่องก็ หาแนวทางเนาะ ก็ได้ยินสูตรไม่ได้ละครับผมก็เลยมาถามไปถามมาโอ้น่าสนใจนะครับก็เลยจะขอสูตรตานะครับขอถามที่ไปที่มาของสูตรแล้วก็ ตาบอกว่าสูตรนี้ตาไม่หวงนี่แหละครับคือถูกใจหลายนะครับผมโอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยนะครับสอบถามแนวทางของตากันครับตอนนี้ตาก็กำลังทำงานอยู่นะครับก็ขออนุญาตนะครับคือให้ตาทำงานไปด้วยพูดคุยไปด้วยอย่างเงี้ยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาตาในการทำงานเนาะ เอฟ ซี โอเคครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับตาครับผม ครับตอนนี้ตาก็กำลัง ขันแม่แรงอยู่เนาะ เอฟ ซี เนาะเดี๋ยวรอสักครู่นะครับรอสักครู่เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยสอบถามกันเนาะที่มาที่ไปของสูตรนี้นะครับเพิ่งเปิดเผยเป็นครั้งแรกนะครับผมสูตรตานี่แหละครับผมวันนี้ก็เดินทางมานะครับ อ่าตามาทำรถให้ด้วยนะครับผม เอาก่อนอื่นก็สวัสดีครับผมสวัสดีตาครับ
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคน
อ่า
อ่าอ่า
เอาขอขออนุญาตสักห้านาทีนะตานะ
อ่าอ่าเอาโอ้ยมากไปเปล่าเอาสักนาทีนึงก็พอละมั้งจะทำรถเออ
นาทีหนึ่งก็พอเหรอ เอาสูตรเป็นยังไงตาสูตรนี่คือเข้าบ่อยไหม
สูตร เออมันก็
เป็นครั้งแรกเนาะ
มันก็มันก็ติดนะไม่ใช่ไม่ติดแต่ว่า สมมติว่าเราเราทำเนี่ยตาทำแล้วเนี่ย
ครับ
แต่ตาไม่ซื้อหรอกตาไปบอกคนอื่นแต่คนอื่นโดนนะตาไม่โดนนะแต่คนอื่นโดน
ครับ
เออมันออก
อืม
แต่เวลาเวลาเราทำจะหักจะเราจะไปซื้อมันไม่มันมันมันเล่นกับเราอะนะ
ครับกี่งวดตาสถิติมันกี่งวดครับที่ติดมาเนี่ยครับตา
เออ ถ้าติดมันติดกันเลยทีเดียวสามงวดเลย
สองตัวหรือสามตัวครับ
สามตัวดิ แล้วทำมาหลุดคือคือมาหลุดยาวไปเลยบางทีบางทีลืมไปเลยแล้วมาทำใหม่พอมาเริ่มติดมันติดทีเดียวสามสามงวดอย่างเงี้ย
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันจะหลุดตอนไหนละตาทีนี้
เออก็ไม่รู้ก็ทำไปเรื่อยเนาะมันหลุดก็ให้มันหลุดไปกันเราไม่ได้ว่าอะไร
ครับส่วนมากจะหางเดียวหรือสองหางตาหรือสามหางส่วนมาก
เออ ส่วนมากมันจะเต็มเต็มนะ
กี่ตัวครับผมส่วนมากสามตัว
สามตัวนี่แหละ เออสามตัวนี่แหละ บางทีมันก็จะมาสลับหัวท้ายกลางเนี่ยสลับกันอยู่อย่างเงี้ยแต่มันมา
แต่มาสามตัวนี้
เออ
เออมี
เออนี่แหละ
มีมีหลายหางไหมตา ส่วน
ไม่มี
มีมีหางเดียว
เอาเตาะๆนี่แหละ
โอ้
อืม เอาอย่างงี้สูตรตา
มีกี่สูตร มีกี่สูตรตาของตาเนี่ย
อัตราตัวเดียวนี่แหละ เออมันมีมันมีไอ้แบบคอกหมูอย่างนึงแต่มันอันนั้นอย่ามัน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 ของกว้างๆอย่าไปเอาไปเอาสูตรตรงเนี้ย
เอาเจาะจงเลยใช่ไหมตา
นะเอาเจาะจง
โอ้
สมมติว่างวดหน้า
ครับ
งวดหน้ามันจะออกวันที่เท่าไหร่วันที่
วันที่หนึ่งเนี่ยวันที่หนึ่งเนี่ยวันอังคารครับ
ที่หนึ่ง
วันอังคารใช่ไหม วันอังคาร
วันอังคารที่หนึ่ง
ครับ
เราไปดูที่มันออกมาก่อนนี่
ครับผม
วันอังคารที่หนึ่ง
ครับ
วัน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 อาทิตย์ วันจันทร์
ครับ
แล้วก็วันอังคาร
ครับผม
นะที่มันออกก่อนน่ะ
ครับ
วันที่หนึ่ง
งวดงวดก่อนๆใช่ไหม
เออที่ออกวันที่หนึ่งวันอังคารนั่นน่ะต้องวันอังคารนะ
ครับครับ ต้องวันอังคาร
เออแล้ววันที่หนึ่ง
ครับ
ดูงวดที่ที่มันออกมาเนี่ย
ครับผม
แต่แล้วเอาสามงวดวันที่วันวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคาร วันที่หนึ่งนะ
ครับ
แล้วก็เอามาบวกกัน
อืม
เศษปัดออก เข้าใจไหม
ถ้าถามผมผมไม่เข้าใจหรอกแต่ต้องให้
เออ
เอฟ ซี ฟังเอา
เออมันมันสามงวดอ่ะหนึ่งหนึ่งสองสามงวดเนี่ยบวกกันเลยเนี่ยเลขสามหลักเนี่ยบวกลงมาเลยเศษปัดเอาตัวเอาตัวที่เหลือ
<chuckles> ครับผมอืม ครับ
เอาตัวที่เหลือเศษปัดทิ้ง
มันมันจะได้สามตัวเลยเหรอตา
สามตัว เอาแค่สามตัวเศษปัดออกเศษไม่เอา
โอ้ แต่ว่าวันนี้นะครับ วันนี้เราเดินทางมาหาตาที่กำลังซ่อมรถอยู่ก็เลย ตาก็ยังไม่พร้อมเนาะเดี๋ยวผมจะไปหาที่บ้าน
เออ อ่าอ่าอ่าเนี่ยบอกสู่คร่าวๆฟังแค่นี้แหละ
ดีกว่า จะให้อ่าคร่าวๆเนาะตาเนาะ
เออเออแต่ที่
แต่ว่าถือว่า เราก็ได้สูตรมาหรือว่าสูตรใหม่อย่างเงี้ยเนาะตาเนาะ
อ่า อืมอืม
อืมก็คือว่า ไปไล่ของเก่า
วัน วันที่หนึ่ง แล้วก็ จะเอาสองตัว
ครับ
ให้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 ย้อนลง
ครับ
ถ้าเอาข้างบนเอาข้างบนลงมา ถ้าจะเอาสองตัวย้อนลง หมายความว่าสมมติออกวันพุธ
ครับ
เราก็เอาวันพฤหัส ศุกร์เสาร์
อืม
เข้าใจไหม
ครับ
มันมันจะเป็นสองตัว
เอา เอฟ ซี ถ้าใครเข้าใจนี่คอมเมนต์ดูนะครับเนาะ
เออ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 นี่แหละ ให้รู้มันออกวันไหนสมมติมันออกวัน เนี่ยเนี่ยวันที่หนึ่งนี่วันที่หนึ่งนี่วันอังคารใช่ไหม
วันอังคารนี่แหละตา ครับ
จะจะเอาข้างบน เราก็ไปเอาวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งวันอาทิตย์ วันที่หนึ่งวันจันทร์ วันที่หนึ่งวันอังคาร
โอ้
เข้าใจไหมให้เป็นวันที่หนึ่ง ให้เป็นวันที่หนึ่งก็แล้วกัน
ของของงวดที่ผ่านมาก่อนๆแล้วแล้วแล้วเอามาทำอะไรกันตา
เออ เออ เอามาบวกเลยมาบวกสามหลักนี่แหละ
เอามาบวกกัน
สามหลักเนี่ย
สามวันนี้เอามาบวกกัน
เนี่ยสามวันเนี่ยมาบวกกัน
ครับ
บวกกันบวกกันแล้วได้เท่าไหร่
ครับ
แล้วก็เอาเศษอันนี้มารวมอันนี้เอาเศษอันนี้มารวมกับอันนี้ตัวที่ตัวที่ไอ้ตัวนี้มีเศษปัดทิ้ง
อืม
เอาคนบวกเป็นเขารู้อยู่หรอก
ครับ
เออแค่นั้นละ
เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะไปหาตาที่บ้านดีกว่า
เออ เออ ถ้าสองตัว
ครับ
สองตัวเอาวันข้างล่างหมายความว่าวันข้างหน้า
ครับ
พูดยังไงดีวะ
<laughs>
หมายความว่าวันนี้มันออกวันพุธใช่ไหม
ครับผม
ไปวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์อย่างเงี้ยอีกสามวันเนี่ยเอาสองตัว
ครับ ก็ เดี๋ยว เดี๋ยวผมต้องไปหาตาที่บ้าน มันมันต้องมีเรียงเบอร์ใช่ไหมตา
อืม เออเออเออให้ดูให้ดู
มัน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 ถึงจะรู้ใช่ไหมครับ
เออใช่ใช่ใช่
เพราะว่าตอนนี้เราก็อยู่แบบมาเจอกันโดยบังเอิญฉุกละหุกอะนะ
อืมอืม
อ่า ก็เลยฟังไปฟังมา โอ้โฮน่า
ถ้า
น่า น่าสนใจ
ถ้ามันติดนะมันสามงวดติดเลยนะ
สามงวดติดเลยเหรอตา
เอองวดงวดนี้งวดหน้า
ครับ
งวดต่อไปพอพอสามงวดแล้วมันจะหลุดแล้วตอนเนี้ย
อืม
มันจะหลุดไปเลยไปเป็นเดือนอะ
ต
ไปเดือนสองเดือนน่ะแหละแล้ว
เราก็ไปเอาแต่ความฝันกัน
เออแล้วก็เริ่มมาใหม่
ตาก็ไม่บอกเนาะตามีสูตร
เออก็ไม่ถามกันเนาะ
<laughs>
อาจจะฝันฝันตาไหมฝันฝันตาฝันว่าอะไรมั่งว่า
โอ้
พอบอกความฝันแล้วก็ตีกันไม่ได้ตีกันไม่เป็นพอมันออกมาก็ดูที่เนี่ยเห็นไหมว่า
นั่น อืมจริง
ตาบอกแล้วตรงๆไม่เอากันเองวะ
ๆ จริง ๆตา
เออ
ไม่ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะตามไปถึงบ้านตาให้ตาคำนวณสูตรให้ดู เอฟ ซี พิมพ์รอไว้นะครับ แต่ว่าวันนี้ไม่เสียเที่ยวนะครับ
<laughs>
เอฟ ซี ครับ ถึงว่าไม่มีเลขสูตรนะ แต่มีช็อตเด็ดกว่านั้นคือเป็นเลขตาชอบ อืม
อ่าสองหนึ่งสี่
มันมาจากไหนตาไอตัวเนี้ย สองหนึ่งสี่ เนี่ย
มันความฝันของตานี่แหละ
ความฝันของตาฝันว่ายังไงครับตา
อืม เอ้าฝันว่า
ครับ
เขามาหาสองคนเนาะ
ครับผม
ใช่ไหมล่ะ
อ่า
เขามาหาสองคน
ครับ
มาขอตานอนด้วยนะ
คนหรือผีตา
ก็ไม่เข้าใจในฝันเนาะงามงามอ่ะ
<laughs> งามงาม
เออ
โอ้ย
นั่นละ
ครับ
ตาก็เลยสนองเขาอยากนอนกับตานะก็นอนกับเขาเนาะ
อ่า ก็เลยสนองเลย
เออ
อืม ก็เลยเป็นที่มา สองหนึ่งสี่
เออสองหนึ่งสี่เลยล่ะ
ครับ
ก็มาสองคนเนาะ
โอ
แล้วตาคนหนึ่งนะ
้ ครับผม
สี่บอว่าเอ
ว้า <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
อ <laughs> โอเค
เดี๋ยว คือวันนี้ได้ความฝันแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวจะตามไปเอาเลขสูตรนะครับเอฟซีครับผม
เออเดี๋ยวไปเอาเลขสูตร
เพราะว่าถ้าเกิดคุยกันแบบนี้มันจะไม่เข้าใจเนาะ
นี่
ต้องให้ตา
มัน
ทำให้ดูเลยนะครับ
มันเออ มันจะตีกันยังไงไม่รู้นะ
ครับ
แต่ตาตีสองหนึ่งสี่เนี่ยที่ตาฝันเนี่ยที่เช้าที่พูดให้ฟังนั่นนะ
อืม สองหนึ่งสี่
เออ
ครับ
เออเช้าที่ตาที่ตาฝันที่เล่าความฝันให้ฟังเมื่อเช้านี้
ครับ อันนี้เป็นความฝันไปก่อนเนาะตาเนาะ
เออเออของตานี่แหละ
สองหนึ่งสี่
ก็มาสองคนเนาะ
แสดงว่ารู้สูตรไปหมดเลยใช่ไหม
<laughs> เอากลับมาสองคนเนาะแล้วตาคนเดียว
โอ้ เก่งนะครับ ตาสูตรก็มีนะ
เออ
เอฟ ซี นะ เอาตายกให้ลูกดูหน่อยครับผมตัวนี้ตัวนี้ใช่ไหมตา
เออ อะไรล่ะ อันนี้ของตาใช่ไหม
ของตาแล้วครับผม
นี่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 
ไหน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 
นี่
อืม
ไปเล่นเล่นเอาสองตัวก็สลับกันเอาก็ได้
เป็นแนวทางเนาะตาเนาะ
เออเออนี่
เป็นความฝันเดี๋ยวสูตรเดี๋ยวตามให้นะครับ เอฟ ซี ครับ
เออ
อ
ไปืแล้วจะไปพิจารณากันเองนะ
ม ครับผม
จะไปงมงานกันมากกันลูกเอ้ย
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะตาเนาะ
เออเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็ไม่ว่ากันอันนี้เรา
สองหนึ่งสี่
เออ
ครับผมเอาเดี๋ยวจะตามให้นะครับสำหรับเลขสูตรตานะครับสามตัวสามงวดติด ส่วนมากสามตัวเหรอครับตา
สามตัว
โอ
มัน้ไม่กลับหน้ากลับหลังกันอยู่นี่แหละ
ครับผม
แต่มันออก
ครับเอาขอบคุณตาครับผมสองหนึ่งสี่นะครับ
อ่าโอเคโอเค